โอเคสวัสดีครับ ก็มากันแล้วนะครับผมตัวใหม่สองตัวนะครับ ก็มาเริ่มที่น้องโซตะแบสดี้กันก่อนเลยนะครับผม เอ่อ status นะครับ อืม attack หมื่นกว่าบวก สามพัน ก็ กลางๆนะครับผม skill cri นะครับ skill cri rate speed ร้อยยี่สิบ อืม ประมาณหลิงหลัวปะ อ่า ประมาณหลิงหลัวนะผมก็ถือว่าสูงนะผมแต่ไม่สูงมากเนาะ ก็ไม่เท่าพวกลิลลี่ เฟย่า คลอสอะไรพวกนั้นนะครับ แต่ก็ถือว่าสูงอยู่นะผมสำหรับ speed อ่าท่าแรกนะครับผม เอ่อ โจมตี สองร้อยยี่สิบ สร้างความเสียหายจากศัตรูหนึ่งตัวมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติด wound สอง turn เอ่อ โอเคนะครับผม ตีสำหรับทุก effect debuff ก็คือตีแรง ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ debuff แต่ละ debuff นะครับ ถ้าเอาในถ้าอิงในตาม teaser ที่ dev เขา ปล่อยออกมาตอนแรกนะผมเขาบอกว่ามันจะ เป็น unique debuff ก็คือ debuff ที่ ไม่ซ้ำกันนะครับผม อืม ก็ อย่างเช่นเลือดไหลหรือว่าพิษเนี่ย ที่มัน debuff เป็นแถวๆยาวๆเนี่ย ก็น่าจะนับเป็นอันเดียวนะผม ก็คือน่าจะทำงานคล้ายๆกับ โมเมนตัมนะครับผม น่าจะทำงานคล้ายๆโมเมนตัม แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงกว่านะครับ หากเป้าหมายไม่มี หากเป้าหมาย มี Affinity ที่ถูกเคาน์เตอร์โดยเขา ฮะ หากเป้าหมาย อันนี้น่าจะเป็นธาตุนะครับ หากเป้าหมายที่ถูกเคาน์เตอร์โดยเขาก็คือคนนี้ปะ และเป็นเป้าหมายหลักของ skill ความเสียหายจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันตีเดี่ยวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ stack ได้สูงสุด หก ครั้งนะครับผม ก็ อันนี้ ให้ผมเดาน่าจะชนะธาตุนะผมเนี่ย ก็คือนี้เป็นน้ำใช่ไหม โอเคเป็นน้ำ ก็คือตัวนี้น่าจะชนะไฟนะครับผม โอเค ก็คือถ้า ตีแต่ละ debuff บนศัตรูจะตีแรงขึ้นสิบนะผม แต่ถ้าเป็นธาตุไฟจะตีแรงขึ้นอีกเป็น สามสิบ นะครับ อ๋อ ก็ stack ได้สูงสุด หก ครั้งเท่ากับของโมเมนตัมนะครับผม พอนั้นเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ หกหก พอดีนะครับผม โอเค แต่ว่า เริ่มแรกไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบ เราต้องอัพถึงเลเวลห้า มันถึงจะเป็น สิบ กับ สามสิบ เนาะ เอ่อ มองในแง่รายหารสองเลยก็เป็นเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กับ สิบห้า ก็ยังแรงอยู่ดี <laughs> ก็ยังแรงอยู่ดีนะครับ อันนี้เขาไม่ได้บอกว่า ถ้าเป็นเกมอื่นๆนะที่มันมีเอฟเฟกต์คล้ายกันนะผมเขาจะเขียน ทิ้งท้ายว่าเลือกเฉพาะเอฟเฟกต์ที่ทำงานสูงสุดนั่นหมายความว่า อันเนี้ย ถ้าใส่โมเมนตัมก็น่าจะทำงานคู่กันมั้ง นะครับ โมเมนตัมมันเขียนไว้ปะ อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้เนาะ อ่า ทำการโจมตีทุก debuff หรือการควบคุมที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายจะทำให้เกิด damage เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบหก โอเคไม่ได้เขียนไว้ว่ามีผลเฉพาะเอฟเฟกต์ที่สูงสุดนะครับ นั้นหมายความว่าน่าจะคู่กันนะผมนะถ้าใส่แล้วน่าจะทำงานคู่กันทั้งสองอันเนาะไม่ใช่ นี่ อ่ะ ทีนี้ โอเค ก็เป็นตัวละครตัว Attack มั้งครับเพราะว่าผัง skill เขาเป็นผัง skill ของตัว Attack เลยนะครับผมน่าจะเป็นตัว Attack ที่ทำงานคู่กับ debuff นะครับ ถ้าสอง ถ้าสองโจมตี เอ โอ อี ใส่ทุกตัวนะผมถ้าติด cri จะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแต่เริ่มต้นมาไม่ร้อยนะครับเริ่มต้นมาเท่าไหร่ไม่รู้ ขยาย debuff ทั้งหมดออกหนึ่ง turn ยกเว้นเอฟเฟกต์ควบคุมก็คือยกเว้น ซี ซี stun หลับ พวกนั้นนะครับผมใบไม่รู้นับหรือเปล่านะนะครับ ตัวคูณสามร้อย skill สาม ถ้าอัพเต็ม skill cooldown จะเป็นสาม turn คือ debuff ส่วนใหญ่มันจะเป็นสอง turn นะครับผมไอ้พวกลดเกราะอะไรพวกเนี้ย debuff ปกติผมมันจะมีเป็นจะเป็นสอง turn เนาะ ก็ถ้าขยายอีกมันจะเป็นสาม turn แล้ว skill มัน cooldown ทบกันพอดีเนาะถ้าเราอัพเต็มนะครับ มันจะกลายเป็นว่าถ้า ศัตรูไม่ได้ มีลบ buff มันก็จะติด debuff ตลอดเวลานะครับ มันจะขยายไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าฮะ แล้วก็ ulti นะครับ ulti ulti ตีฮิตเดียวเหมือนท่าสองนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายร้อย สามร้อยเก้าสิบ ประมาณสี่ร้อยเหรอ อืม สามร้อยเก้าสิบ ถือว่ากลางๆนะผม ถ้าไม่มีอะไรเสริมนะมันถึงเอา damage อยู่ตรงนี้มันจะประมาณ เอ่อเท่าที่ผมเล่นมามันน่าจะประมาณของไอไอเนี่ย
武器は大切。何か手伝うか。
ของพี่เกรนะครับผม คือพี่เกร damage ก็ ไม่ค่อย ตอนผมเล่นนะมันยังไม่ buff นะผมมันมันต่ำกว่านี้อันนี้เขา buff มามันจะเป็นสามร้อยแปดสิบนะครับแต่ถ้าไม่ buff มันจะประมาณ สามร้อยกว่าๆเลยผม ประมาณนั้น มันก็เบานะผม ถ้า ulti ของเกจริงๆอะมันเบา แต่ว่าพี่เกเขา ulti turn เว้น turn นะผมมันก็เลยแรงนะฮะ ก็ถ้าอีกสามร้อยเปอร์เซ็นต์ สามร้อยเก้าสิบ ผมถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ulti และเป็นฮิตเดียวด้วย นั่นหมายความว่าเล่นกับ Revelation ไม่ได้นะครับ มีโอกาส สี่สิบ มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อ่า เริ่มมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ที่เลเวลหนึ่งนะครับ ติด vulnerable ติดเปราะบาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับผม อ่า สำหรับทุกหนึ่ง unit ที่เขา cri ก็จะเพิ่มเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าตีติด cri อืม เงื่อนไขมันท่าสองนะผม ถ้าเอาไปตีติด cri ใส่ดันโดกิโดกิที่มีมอนห้าตัวก็คือจะได้ turn เลยนะผม ถ้าตีติด cri หมดมันก็จะวน turn เลยนะครับ ก็ถ้าเอาไปตีตัวที่ไม่ใช่ธาตุพืชเนี่ย ก็น่าจะทำ cri ได้ไม่ยาก ผมว่าตัวเขา scale cri อยู่แล้วเนาะ หรือไม่ก็หาตัวที่ buff cri ให้ก็ได้นะครับผม อ่า เพราะว่า cri เราทำร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะผม ยกเว้นเราเอาไปตีตัวธาตุพืช แต่ถ้า พี วี พี จะเป็น แปดสิบ นะครับ ถ้าใส่เจคเคิลการ์ดก็เป็นร้อยเนาะ เพราะว่าเจคเคิลการ์ดมัน มันบวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นร้อยพอดี แต่เจคเคิลการ์ดมันไม่มี metric เป็น Attack นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่แทนที่จะวน turn มาเพิ่ม cooldown สู้ใส่ metric แรงๆ แล้วก็ซัดให้มันตายไว้น่าจะง่ายกว่านะครับผม โอเค แล้วก็เริ่มต้นมา cooldown สี่ turn นะครับ โอเค อ๋อ แล้วก็เริ่มเลเวลหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม อาจจะ สิบ หรือ สิบห้า นะครับ ต่ำกว่านั้น เอ่อ ดูโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าผมเข้าใจตรงนี้ถูกนะ ก็คือ Affinity ที่ถูกเคาน์เตอร์เนี่ย ก็คือตีตัวชนะธาตุ นั่นหมายความว่าตัวเนี้ย เอ่อ เป็นตัว damage ที่เล่นกับ mechanic debuff นะครับผม ยิ่งมี debuff เยอะ ยิ่งแรง แล้วก็จะยิ่งแรงมากๆ ถ้าเป็นธาตุไฟนะครับ เอาไปสู้กับดันเฉพาะทางได้ดีนะครับผม อย่างเช่นบอสกิล อ่า บอสลูกกรงนะ ไอ้พวก P Content พี วี อี อ่ะ ที่เราทำคะแนนนะครับ แข่งทำคะแนนอ่ะ แล้วมันต้องใช้หลายตัว ไอ้พวกดันเฉพาะทางพวกนั้นนะ ผมว่าตัวเนี้ยใช้ได้ดีนะผม อย่างน้อยก็เอาไปตีอโรราได้ ตีอโรราผมว่าน่าจะตีแรงอยู่อะ ถ้าเราเล่นทีม debuff นะผม ก็คือต้องหาตัวลบ buff ออก ลบ immu ของบอสออก แล้วก็ประเคน debuff ใส่เยอะนะครับ แล้วก็เน้นให้มันจบ ให้มันจบ combo ไปเลยนะครับ เพราะว่าตีท่าแรกเนี่ย ถ้ามี debuff หกอันเหรอ หก สามสิบแปด ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบ บวก สองร้อยยี่สิบ ก็เป็น สี่ร้อย ท่าแรกตี สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็แรงอยู่นะ เออ ก็ ก็แรงใช้ได้อยู่ ผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณเท่าไหร่ ประมาณดิตติ้งปะ ดิตติ้งมันยิง อ่า
俺の弾丸は百発百中だ。
อ๋อ ก็เกือบเกือบดิตติ้งนะครับผม แต่เป็นท่าแรกก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะ อันนี้ยังไม่นับโมเมนตัมด้วยนะครับผม ยังไม่นับพัดใส่โมเมนตัมแล้วมาทำงานคู่กันอีก แต่ พี วี พี พี วี พี อ่ะเราจะ debuff เยอะๆเนี่ยผมว่าค่อนข้างยากนะนะครับ มันค่อนข้างยาก เพราะว่า เอ่อ พี วี พี อ่ะมันจะมีไอตัว ตัวลบ buff นะครับผม มันจะตัวลบ buff กับลบแล้วแปะ debuff เลยเนี่ย ตอนเนี้ยมันมีแค่ เอ่อโอบอมั้งนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่อะมันจะแยก action กันนะผม ลบก็คือลบ แปะ debuff ก็คือแปะ debuff นะครับผม ตัวที่ทำทั้งลบแล้วก็ทั้งแปะ debuff ได้เนี่ยก็คือ
知るべきじゃない。
เฮนริกนะครับผมเฮนริกจาก passive ของเขาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวน่าจะโอโบนะครับ ที่เป็น โอ อี นะ เนี่ยที่ลบ
わしの列車が遅れることは決してない。
buff ออกสองอันแล้วก็เปลี่ยนเป็นพิษนะครับ อ่าฮะโฮเดนอีกตัวปะอ่าโฮเดนอีกตัว
雑談はせん。
นะครับผมโฮเดนอีกตัว
時間も無駄だ。
ที่แปะ Attack แล้วก็ลด Defense อืม ก็ประมาณนี้ โอ้ ก็เยอะอยู่นี่หว่านะ ก็ต้องถ้า พี วี พี อ่ะต้องพึ่งตัวละคร ต้องพึ่งคนในทีมเยอะอยู่นะผม แล้วก็มันเป็น combo เนาะไอ้รูปแบบเนี้ยที่มันต้องพึ่งพากันและกันสูงๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบ combo แล้ว พี วี พี อ่ะมันแบนตัวละครได้ครับผม แล้วก็ถ้ามันแบนตัวละครตัวนี้หรือว่าแบนตัว debuff เรา combo มันน่าจะพังนะ แล้ว พี วี พี อ่ะถ้าไม่นับพวกพิษหรือพวกเลือดไหลเนี่ย จะทำ debuff ให้ถึงหกผมว่าผมว่าค่อนข้างยากนะ ไม่น่าจะถึงหกนะครับผม ไม่น่าจะถึงหก เต็มที่ก็สามสี่ debuff ก็เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครเราเอาไปได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ เอาไปได้แค่สี่ตัว ไหนเราจะต้องเผื่อแบนอีกนะครับ แล้วก็ดุดให้เขาเขาเรียกอะไร เผื่อตัวละคร เผื่อเขาแย่งตัวละครเราไปอีกนะผม น่าจะใช้ยากนิดหนึ่ง ไม่รู้ดิ ก็สรุปให้มองนะก็ พี วี อี เก่งเฉพาะทางนะผม เก่งเฉพาะทาง ถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องบอสธาตุไฟ หรือว่าผ่านอโรล่าสามดาวเนี่ย อาจจะข้ามก็ได้นะผม ส่วน พี วี พี เนี่ย อืม อาจจะรอดูก่อนนะครับผม ผมยังไม่รู้ดิ มันน่าจะเก่งแหละนะครับ ผมว่าตัวมันเก่งนะ แต่ว่ามันต้องเล่นคู่กับตัวอื่นนี่ดิ เอ่อ อาจจะรอดูก่อนนะผม รอดูก่อน รอดูพวก pro player เขา draft สามร้อย ไอ คิว นะครับ อาจจะเอาตัวนี้มา เฉิดฉายก็ได้นะครับผม ก็สำหรับ พี วี พี มันน่าจะรอดูก่อน เป็นผมผมก็ผมยังไม่เปิดนะ ผมยังไม่เปิด อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับผม หรือไม่แน่เขาอาจจะเปิดมาสู้ออโรราก็ได้นะครับ โอเค เพราะว่าดองตั๋วมาเยอะอยู่นะครับผม เตรียมตั๋วมาแล้ว อ่า โอเค สำหรับตัวนี้ก็ไม่น่า ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับออโรราผมว่าเปิดก็ได้นะ ใครที่ไม่ผ่านออโรราแล้วไม่มี ไม่มีตัว damage ดีๆ เอาตัวนี้ไปเปิดได้นะครับ แต่จริงๆเลือกเซลดามาก็น่าจะ น่าจะได้อยู่มั้งนะผม น่าจะได้อยู่ หรืออาจจะแบบเล่น combo นะผม เล่น combo ก็คือแบบทำทีม combo แล้ว burst ทีเดียวให้มันได้ตายไปเลยนะผม เน้นเน้นทีมไวนะครับ ก็ได้อยู่นะฮะ ต่อไปก็เป็น
私と話がしたいのですか？
อ่า Ninfoniel นะครับตัวนี้
じゅっぷんだけ時間を取りましょう。
ก็
それ以上は無理です。
เอช พี ก็สูงอยู่นะผม เอช พี สูงอยู่ อ๋อ speed ร้อยยี่สิบ ประมาณหลิงหลัวนะครับ อืม พอๆกับตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็ผัง ผัง skill เป็น resist นะครับ อ๋อ โอเค มาดู skill ครับผม skill ท่าแรกก็ที่ปกติโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม resist นะครับ resist สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะอยู่นะครับผม แถมไม่เป็นสอง turn ด้วยนะ แล้วก็ ท่าสองนะผม ท่าสอง ท่าสองจะแชร์ เอช พี ให้เท่ากันนะผม เหมือนของวาโลเรียนเนาะ แล้วก็ heal เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ทั้งเกลี่ย ทั้งเกลี่ย เอช พี แล้วก็ heal ผมว่าท่านี้ดีนะผมดี แต่ว่า cooldown นานไปหน่อยนะ cooldown เริ่มแรก ห้า turn นะผม โคตรนาน นานที่เหี้ยนะผม แล้วท่าหนึ่งอะ heal ไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยมากนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันประมาณท่าแรกหนึ่งหลัวครับผม มัน heal มากระตึงหนึ่งนะฮะ มันแถมของเป้าหมายด้วย โอ้โห อ๋อ เป็นของ เอช พี เป้าหมายด้วย เพิ่มหนึ่งในสี่ของ เอช พี เป้าหมายผมว่าเยอะอยู่นะ มันเพิ่มหนึ่งในสี่เลยนะครับผม ก็คือหมายความว่าตัวละครที่เป็น skill อ่า เอช พี อ่ะ อย่างพวก ซาเนีย หลิงหลัว แล้วก็เทียแมทที่เลือดมันสามสี่หมื่น เลือดมันสี่ห้าหมื่นน่ะ มันก็จะเด้งเลือดขึ้นมาเยอะนะครับผม โอ้ ก็ดีนะผมก็ดี แต่ว่ามัน มันต้องอัพให้เต็มเลยนะ <laughs> ถ้าอัพไม่เต็มไปฮิว ฮิวนิดเดียวนะ ฮิวไม่ถึงสิบห้า เท่าไหร่ ฮิวห้า ฮิวสิบเปอร์เซ็นต์มั้ง นิดเดียวนะผม นิดเดียว แล้ว skill ผมว่า cooldown นานไปหน่อยนะครับ ต่อไป ulti เนาะ ulti เอ่อ เพิ่ม buff Attack สอง turn แล้วก็ เพิ่ม Immu หนึ่ง turn แล้วก็มี buff เอ่อ Realm Bloom เป็น buff เกราะนะผม เท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของตัวนี้ สอง turn เอฟเฟกต์ของ skill นี้ต่อเป้าหมายที่เลือกก็คือเลือกได้หนึ่งตัวนะผม ไอตัวที่เลือกนั้นน่ะจะเพิ่ม buff เนาะจาก Attack จากสองกลายเป็นสาม Immu จากหนึ่งเป็นสอง Attack สาม สาม turn ผมว่าเยอะอยู่ Immu สอง turn ก็เท่าคาชินะครับ อืม แล้วก็อันนี้ที่น่าสนใจก็คือ Attack น่าจะทำงานคู่กันก็คือเพิ่ม Attack ตรงนี้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก buff Attack แล้วก็จาก buff เอ่อ Realm Bloom ของน้องด้วย อืม ผมว่าเก่งนะ แต่ว่า cooldown โคตรนานเลย <laughs> cooldown ห้า turn นะผมนานมาก แล้วก็โล่ท่าแรก เลเวลหนึ่งไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้เขาทำตรงนี้มาก ให้เขาปรับเลเวลตรงนี้ได้นะผมว่าเลเวลหนึ่งไปเท่าไหร่เนาะ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าหรอ ถ้าสิบห้าผมว่าน้อยมากนะผม สิบห้าถือว่าน้อย อาจจะต้องอัพนะผม แต่ว่าถ้าอัพเต็มแล้วเนี่ย หนึ่งในสี่ของ เอช พี อ่ะ ถ้าเลือดตัวเนี้ย ห้าหมื่น หนึ่งในสี่ก็หมื่นกว่าปะ ถ้าเราทำเลือดได้สี่หมื่นเนาะ หนึ่งในสี่ ก็เท่าไหร่อ่ะ หมื่นกว่าๆผมว่าผมว่าเยอะอยู่นะ ไอตัวนี้แหละมั้งที่เขา dev เขาบอกว่าจะเอามาแก้เรียนโกคุนะผม เอาในด้าน พี วี เก่ง เก่งมากนะผม เพราะว่าเรามี immu เนาะ แล้วก็ถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะ ถ้าเรากด auto อ่ะ เขาจะเลือก buff ให้ตัวที่ Attack สูงที่สุด ก็คือตัว damage ที่เรา ตัว damage มันบางอยู่แล้วนะผม แล้วมี immu เป็นสอง turn แล้วก็มี buff เกราะ แล้วก็ buff Attack ผมว่าเก่ง เก่งมาก ใน พี วี ผมว่าเก่ง อืม แล้วก็ตัว heal นะผม ตัว heal ถึงแม้ว่าเลเวลหนึ่งมันจะ heal ต่ำก็เถอะนะครับ ตัว heal อ่ะ ที่มี buff Attack อ่ะ ไม่ค่อยมีนะผม น่าจะมีตัวนี้แหละตัวแรกนะครับ มันทำให้เราจัดทีมง่ายนะผม คือในด่านที่เราเอาไปลงหอหรืออะไรพวกเนี้ย บางครั้งอ่ะ เราอยากได้ตัว heal กับตัว Attack ที่เหลือเราใส่ damage ให้หมดนะผม เพื่อที่เราจะได้จบไวๆนะครับ เราไม่ต้องหา heal หรือว่าหาตัว sustain สองตัวนะผม ตัว sustain ก็คือตัวที่ทำให้เราแบบไม่ตายนะครับ บางทีเราต้องหาตัว sustain สองตัว แต่ถ้าตัวเนี้ยเราใส่ไปตัวเดียว อาจจะไหวนะผม ถ้ามันสู้ไม่ไม่ยืดเยื้อนะผม ถ้ามันสู้ไม่ยืดเยื้อ เพราะว่า skill cooldown โคตรนานนะครับผม cooldown นานมาก ห้า turn สอง skill อืม ถ้าเป็นผมผมจับใส่ Time Wave <laughs> ใส่ Time Wave ฮาโลวีนแม่งเลยนะครับ ไม่ก็ใส่ Time Wave แล้วก็ใส่ลิง น่าจะได้อยู่นะครับผม ไอลิงเนี่ย ไม่ใช่ดิ ใส่ซูเปอร์โนวาหรือว่าใส่ลิงอ่ะมาช่วยในการฮิวนะผม เนี่ยเก็บสามสิบห้าแต่มันฮิวแค่ห้าสองเลยดิ อืม อันนี้มันฮิวที่เกินนะผม มันไม่น่าฮิวเกิน มันฮิวไม่เกินอยู่แล้วแหละ ยกเว้นเลือดมันจะสูงมากๆนะครับ อาจจะใส่เป็นซูเปอร์โนวา เออ อาจจะมาช่วยในการฮิวได้นะครับผม
私と話がしたいのですか？
เอามาผ่านเรนโกคุ ได้ไหมผมว่า
じゅっぷんだけ時間を取りましょう。
ได้อยู่นะ มันช่วยให้ตัว damage เรา
それ以上は無理です。
เรารอดได้เยอะขึ้นนะผม เพราะว่า มันมีทั้ง immu เนาะ แล้วก็มีโล่ด้วย ซึ่งถ้าอัพ ถ้าสามเต็มอะโล่หนาหนามากนะ ผมว่าหนามาก แล้ว buff attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่าเยอะอยู่นะครับ ในด้าน พี วี ผมว่าเก่ง เก่ง ตัวนี้เก่ง ผมก็น่าจะเปิดแหละนะครับ โอเค แต่ท่าแรกก็ไม่เท่าไหร่มั้ง แต่ skill cooldown นานมากนะผม อาจจะต้องอัพเต็มสัก skill หนึ่งอะถ้าจะไปเล่น พี วี อี นะผม อาจจะอัพสามไม่ก็สองนั่นแหละ แต่ถ้าให้เลือกอัพอันไหนผมว่า ผมว่าอัพสองอะไรมั้ง อย่างน้อยให้มันฮิวแรงขึ้นอีกกว่านี้นิดนึงนะครับ ส่วนอันเนี้ยอัพสองไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะผม อัพสักเลเวลสอง แล้วก็อันเนี้ยก็น่าจะอัพให้มันสูงหน่อยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัพไว้อย่างละสองก็ได้มั้งเนี่ย อันเนี้ย ถึงไม่ก็เอาให้เต็มเลยก็ได้นะครับ อืม ดูหิวของไปหน่อยเนาะ ผมว่าเก่ง พี วี ผมว่าเก่งนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ตัวเนี้ย ผมว่าผมเปิดแน่นอน ตัวนี้ผมเปิดแน่นอน ส่วน พี วี พี เนี่ย เอ่อ มันเป็นตัว sustain ที่ต้องเปิดก่อนนะผม ปัญหาเดียวกับของเฮลคิดเลยก็คือ แต่ตัวนี้จะดีกว่าหน่อยนะครับผม ก็คือ ทีมคุณน่ะจะ sustain หรือว่าอยู่รอดได้ ก็ต่อเมื่อไอตัวเนี้ย มันได้เปิดก่อนนะผม มันต้องแจก immu กับแจกเกราะนะครับ อืม ถ้าทำ speed ไม่สูง หรือว่าอัพดาวอัพท่าแรกมาไม่พอเนี่ย เราจะโดนเขาเปิดก่อนนะครับ อืม ถ้าเปิด ถ้าโดนเขาเปิดก่อนมาเนี่ย แล้ว อืม จริงๆมันมีท่าสองอยู่ เอาท่าสองมาเกลี่ย เอช พี แต่ใน พี วี พี อ่ะ ถ้าคุณโดนเปิดก่อนแล้วคุณเป็นทีม คุณเป็นทีม creep อ่ะ คุณหายไปแล้วคุณตายไปแล้ว ถ้าคุณเป็นตัว ทีม debuff หรือว่าทีม creep เนี่ย แล้วคุณโดนเปิดก่อนคุณแพ้ไปแล้วนะครับ ส่วนบุยเซอร์ ถ้าเอาตัวนี้ไปเล่นกับบุยเซอร์ ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่มั้งนะครับ เพราะว่าทีมบุยเซอร์ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทำ speed อยู่แล้วนะครับผม แล้วมันเพิ่ม attack เนาะ บุยเซอร์ก็คือตัวละครที่ถึกแล้วก็มี damage สูงนะครับผม ตัวอย่างเช่น เอ่ เทียแมทนะผมเทียแมท เอ่อเทียแมท ใครอีก อ่ะลาหูนะครับผม แล้วก็ โฮเดนนะผมอ่ะตัวพวกเนี้ยก็คือ bruiser สังเกตจาก bruiser นะผมเขาจะ scale damage หรือว่าทำ damage ตาม อะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ attack นะผม จะ scale damage ตามค่าที่ทำให้เขาอยู่รอดได้ เช่นตัวเนี้ย ทำ damage ตาม defense นะครับผม โฮเดนกับ ลาหูทำ damage ตาม defense แล้วก็เทียแมททำ damage ตาม เอช พี นะครับ นั่นหมายความว่าเพิ่ม Attack ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ปะ นะนะครับเออน่าจะอย่างนั้นนะ ก็คือถ้าจะใช้ไปพี
軽薄な振る舞いは好みません。相手に礼儀を尽くすこと。
วี พี อ่ะ อืม ใช้ตัวเนี้ย
期待に応える。
อาจจะไม่ได้ช่วยทำให้ ทำให้ทีม bruiser อยู่รอดได้มากขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ
軽薄な振る舞いは
อาจจะมา ใช้คาชิน่าจะดีกว่านะเพราะว่า speed สูงกว่า แล้วก็มี immu ให้ทุกตัวสอง turn แล้วก็กางเกราะ แต่ว่าตัวนี้มันมีโล่ด้วยนะครับผม ตัวนี้มันมีโล่
私と話がしたいのですか？
แต่โล่มันก็โดนลบได้นะผมปัญหาเดียวกับของ
だけ時間を取りましょう。それ以上は無理です。
ของเฮลคิดเลยก็คือไอ้ buff ทั้งหมดเนี่ยมันโดนลบได้เนาะ อืม พี วี พี อาจจะยากหน่อยนะผม อาจจะเหมาะกับทีม cleave มากกว่า นะครับ ก็คือ buff buff attack buff attack แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะผม แล้วก็มี immu ทำมันเหมือนออกแบบมาทำให้ทีม cleave มันอยู่รอดได้นะผม ทีม cleave ก็คือทีม speed สูงๆนะครับ อาจจะทำให้พวกเมสไซอาพวกเยนลี่ที่มันบางๆอ่ะมันอยู่รอดได้ง่ายขึ้นนะครับผม เอามาสู้กับ bruiser ได้ง่ายในเกมระยะยาวอ่ะ มันไม่ไม่ได้ระยะยาวขนาดนั้น อาจจะแบบ ถ้าเป็นทีม cleave แท้ๆจ๋าๆ อาจจะอยู่ได้แค่ สามสี่ turn เนาะ แต่ถ้ามีตัวนี้อาจจะยื้อได้สัก ห้าหก turn อะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือนต่อเวลาชีวิตทีม cleave หรือว่าทีม ทีมโถมอะให้อยู่นานขึ้นนะครับ โอเค เงื่อนไขเงื่อนไขในพี
私と話がしたいのですか？
วี พี ก็คือ ตัวนี้ต้องเปิดก่อนถึงจะเก่งนะผม
じゅっぷんだけ時間を取りましょう。
ถ้าตัวนี้ไม่ได้ turn ก็
それ以上は無理です。
ก็อ่อนเลยนะครับ โอเค สำหรับ สองตัวนี้นะผมตัวละครสรุปเลยก็คือ น้องผู้หญิงคนนี้เก่งนะผมอ่านิมโฟเลีย พี วี ตัวนี้เก่งแต่ พี วี พี ต้องแล้วแต่ speed นะครับ ว่า speed คุณพอจะใช้น้องได้หรือเปล่า ส่วนเบสตี้น้องโซตะคนนี้ อาอาจจะเฉพาะทางไปหน่อยนะครับ อาจจะเฉพาะทางไปหน่อย จะเก่งกับมอนธาตุไฟนะครับ แล้วก็ต้องเล่นคู่กับ ตัว debuff เยอะๆ น้องถึงจะแรงนะครับ แต่ว่าถ้า combo น้องเขาติดผมว่าน่าจะแรงมากๆเลยแหละ เพราะว่ามันทำงานยิ่งถ้าใส่โมเมนตัมมาด้วยยิ่งน่าจะแรง แรงไส้แตกเลยนะครับ ก็ ถ้าใครไม่มีปัญหากับบอลธาตุไฟเนี่ยอาจจะข้ามก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับ แต่ พี วี พี พี วี พี น่าจะยากมั้ง <laughs> ผมยังคิดไม่ออกว่ามันจะเล่นยังไงนะครับแต่ มีคนเก่งกว่าผมแหละที่เขาจะต้องคิดออกนะผมว่าตัวตัวมันจะใช้ยังไงเนาะ ก็อาจจะรอดูก่อนนะครับผมอ่าฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ